ที่เห็นเรียงรายกันอยู่ตรงนี้นะคะ คือ TOYOTA ALTIS นะคะ ที่นี่ ที.อาร์.คาร์ ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ้มอีกแล้วนะคะ ตอนนี้พี่อุ้มอยู่ที่ ที.อาร์.คาร์ เสรีไทย 73 นะคะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับ กองคาราวาน TOYOTA ALTIS นะคะ เยอะมากๆนะคะ แล้วราคาสะดุดใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมกันค่ะว่ามีมากขนาดไหนนะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS นะคะ เรามีให้เลือกหลายสีหลายรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะมา ทำความรู้จักกันว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะคะ TOYOTA ALTIS ที่เห็นเรียงรายกันอยู่นี้มีเริ่มต้นตั้งแต่ 1.6e 1.6G 1.8G 1.8V นะคะ TOYOTA ALTIS เรามีทั้งสีดำ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีขาวแล้วก็สีเทานกพิราบนะคะ สีน้ำตาลมีครบเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่บอกว่าสนใจอยากจะออกรถ TOYOTA ALTIS ไม่พลาดนะคะ ที่อาคาเรามีให้เลือกมากกว่า 60 คันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS คันที่อยากนำเสนอมากๆเลยนะคะ ก็คือโอ้ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 329,000 บาทเอง จากปกติแล้ว TOYOTA ALTIS นะคะ ราคาป้ายแดงเริ่มต้นอยู่ที่ 849,000 บาทใช่ไหมคะ แต่ราคานี้เร้าใจมากๆเลยค่ะ ต้องคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น 1.6e ปี 2016 นะคะ ราคาอยู่ที่ 329,000 บาท ผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลองดูค่ะ คันนี้เป็น 1.6e นะคะ เป็น CNG ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทค่ะ ปี 2016 ดูโดยรวมได้เลยนะคะว่าห้องเครื่องใสสะอาดนะคะ QC อยู่ครบค่ะน็อตไม่มีการขยับนะคะ สวยงามแบบไหนนะคะ มาโรงงานยังไงอยู่แบบนั้นเลย เพราะว่าคันนี้เป็น CNG โรงงานค่ะคุณลูกค้า ความสะอาดสะอ้านต้องมาก่อนนะคะ เบาะเนี่ยแน่นปักนะคะ เพราะว่าเป็นเบาะจากโรงงานโดยตรงเลยนะคะ เบาะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ทั้งนั้นเลย เป็นเบาะผ้าอย่างดีเลยนะคะ ส่วนเบาะที่อยู่ด้านท้ายนะคะ ถ้าหากลูกค้าได้เข้ามาทดลองนั่งแล้วจะรู้เลยว่าเบาะคันนี้เดิมแค่ไหนนะคะ แน่นแค่ไหนนะคะ ลองดูค่ะนี่เลยนะคะ เยี่ยมค่ะ จุดสังเกตง่ายมากเลยนะคะน็อตไม่มีการขยับเห็นไหมคะน็อตนี่ใสกิ๊กมากเลยนะคะ ประตูไม่ได้ผ่านการถอดออกมาให้เห็นเลยนะคะ รถทุกคันเราต้องมีแผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจบ่งบอกถึงเลขตัวถังของรถคันนี้นะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS นะคะ แผ่นเพจจะเป็นแผ่นเพจสีดำตัวหนังสือสีขาวนะคะ และที่สำคัญขอย้ำค่ะ ราคา 329,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าที่เงินเดือน 12,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ TOYOTA ALTIS นะคะ เราเริ่มต้นอยู่ที่ 1.6G ปี 2013 ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าหากลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็น 1.6G และที่ไม่ติดแก๊สล่ะ ไม่ใช่ CNG ล่ะ ตรงนี้เลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเบนซินนะคะ คุณลูกค้า หน้าโฉมนี้ All New เลยนะคะ 1.6G ปี 2014 ราคาตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนก็ 6,000 กว่าบาทนะคะ เราก็มีทั้งสีบรอนซ์เงินสีขาว แล้วถ้าลูกค้านะคะบอกว่าอยากได้โฉมใหม่กว่านั้นนะคะ คันนี้เลยค่ะ Minor Change นะคะ เป็นปี 2016 แต่ว่าเป็นปลายปีนะคะ เราก็จะได้เป็นหน้าใหม่ Minor Change นะคะ ไฟหน้ารมดำมี LED ด้วยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ หากถูกใจนะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถสักคันหนึ่ง ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่อาคารเสรีไทย 73 นะคะ เราเปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งทุกวันไม่มีวันหยุดด้วยนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาทั้ง Facebook Fanpage นะคะ รถมือ2 ที.อาร์.คาร์ ค่ะ YouTube Channel นะคะ ฝากเข้าไปกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ รถมือ2 ที.อาร์.คาร์ เช่นเดียวกันค่ะ Line แอดนะคะ @TRCar นะคะ มี S ให้เติมด้วยนะคะท้ายด้วย อย่าลืมค่ะ นึกถึงรถมือ2ครั้งใดนะคะ นึกถึง ที.อาร์.คาร์ รถมือ2ถนนเสรีไทย 73 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชื่นชอบก็บอกแล้วว่าฝากกดไลค์กดแชร์กับ Subscribe ให้ด้วยใช่ไหมคะ คลิปหน้าจะมีรถอะไรใหม่ๆ เข้ามานำเสนอให้กับคุณลูกค้าอย่าลืมติดตามพี่อุ้มด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ